คปภ.จัดโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยส่งเสริมความรู้ด้านประกันภัยในโรงเรียน สถานศึกษาในรูปแบบ Boot Camp ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมคุณพ่อสำราญ โรงเรียนไทรน้อย ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี นายธีรศักดิ์ สกุลดำรงกฤษ ผู้อำนวยการสำนักงาน คปภ.จังหวัดนนทบุรี พร้อมทีมงานได้จัดกิจกรรม พร้อมให้ความรู้ทางด้านประกันภัยให้กับนักเรียนในโรงเรียนพร้อมจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งทางด้านนายธีรศักดิ์ สกุลดำรงกฤษ ผู้อำนวยการสำนักงาน คปภ.จังหวัดนนทบุรี ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เด็กนักเรียนร่วมความสนุกกับกิจกรรม นายปริญ นิทัศน์เอก นายอำเภอไทรน้อยได้กล่าวว่า สำหรับวันนี้มีการจัดกิจกรรมที่พิเศษมากๆ สำหรับน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนไทรน้อยก็คือโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการดีๆที่สำนักงาน คปภ.จังหวัดนนทบุรีที่ลงมาให้ความรู้กับน้องๆนักเรียนในเรื่องของความสำคัญประกันภัยในฐานะที่เป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยงและการวางแผนของชีวิตของเรา สำหรับกิจกรรมในวันนี้จะมีกิจกรรมการเรียนรู้แบ่งออกเป็นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ความสำคัญของการทำประกัน และอื่นๆ ต้องขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนไทรน้อยที่ได้กรุณาสนับสนุนเรื่องสถานที่และที่สำคัญ ผู้อำนวยการ กปภ.จังหวัดนนทบุรีที่ได้เลือกและให้โอกาสน้องๆโรงเรียนไทรน้อยแห่งนี้ นายธีรศักดิ์ สกุลดำรงกิจ ผู้อำนวยการสำนักงาน คปภ.จังหวัดนนทบุรีได้กล่าวว่า การจัดกิจกรรมในปีนี้เราได้จัดกิจกรรมในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเราก็ยังรณรงค์และส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป้าหมายในปีนี้ให้อำเภอไทรน้อยเป็นอำเภอที่ได้ทำประกันภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอและผู้อำนวยการโรงเรียนไทรน้อยที่ให้โอกาสเข้ามาทำกิจกรรมในส่วนของการจัดกิจกรรมยุวชนอัจฉริยะประกันภัยในปีนี้
ประกันอะไรครับถ้าเรามีบ้านเราก็ต้องทำประกันอัคคีภัยเพราะเวลาไฟไหม้น้ำท่วมเราก็จะมีประกันภัยเข้ามาจาก เพราะฉะนั้นการบริหารความเสี่ยง ที่ดีที่สุดสำหรับพี่นะอายุตอนนี้ก็ให้ทายว่าพี่อายุเท่าไหร่จะให้ผมสุดท้ายช่องทางในการติดต่อสำนักงานคปภเนี่ย เวลาที่เราอยากจะถามอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับประกันภัยทั้งหลายเนี่ย มีหลายช่องทาง พี่อยากได้สอบแค่สองช่องทางก็ได้อันไหนก็ได้อ่ะมีใครอยากตอบไหมจ๊ะ นะอ่ะ
ช่องทางไลน์ค่ะ แล้วก็สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดหก ค่ะ
ยังไม่ถูกใจลายอะไรถูกแล้วแต่ไลน์ไปหาใครไม่รู้พี่มีอยู่หกลาย อ่ะโอเคเกือบถูกใจแล้วแต่ยังถูกอยู่ข้อเดียวอ่ะ เฮ้ยมั่นใจ มั่นใจนะน้องนะเอาหมวกกันน็อกก่อนเลยป่ะ ไอ้ เอาหมวกกันน็อกให้ถือก่อน
ดับเบิลยู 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 ดอ โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ ไลน์ครับ
ลายอะไร
ไลน์คปภรอบรู้ครับ ไว้ติดต่อข่าวสารเกี่ยวกับการกระจายข่าวของ อ่า
อะไรนะอะไรนะคปภอะไรนะ
องค์กรครับ คปภรอบรู้ครับ
อ่าถูกใจถูกใจ อันเหลืออีกอันหนึ่งที่ใครตอบได้ว่าพี่อยากได้อะไร เมื่อกี้เห็นพี่ๆเขาให้เราแอดเป็นเพื่อนใช่ไหมครับอะไรครับไอ้ตัวเล็ก มันยังไม่ เฮ้ยพอแล้วมันได้แล้วหมวกกันน็อกอ่ะเอาพี่หมีจะตอบไหม ถ้าไม่ตอบพี่ตอบเองแล้วพี่เอาหมวกกันน็อกกลับบ้านเลยนะ โอเค มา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  มาถ่ายรูปกันครับ
สมาคมตัวแทนประกันชีวิต และที่ปรึกษาการเงิน บรรยายความรู้ในหัวข้อ
ที่มีค่ามากที่สุดในโลกใช้ก็หมดผู้ที่รู้จักคุณค่าของเวลาคือผู้ให้หัวใจเราปรารถนาเรียกร้องเพียงใดก็ตามก็ไม่สามารถที่จะ กลับคืนมาได้แต่เวลาที่เหลืออยู่ต่างหากคือสิ่งที่พวกเราจะต้องตระหนักว่าจากนี้ไป พวกเราจะใช้คุณค่าของเวลาอย่างไรเพื่อให้เราประสบความ ท่านผู้บริการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยท่านผอ.ธีรศักดิ์สกุลดำรงกฤษท่านผอ.คปภ.ภาคเจ็ดจังหวัดนครปฐมท่านคณะกรรมการคณะครูอาจารย์และน้องๆผู้เข้ารับการฝึกอบรมอัจฉริยะยุวชนประกันภัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนไทรน้อยนะครับสวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่โรงเรียนไทรน้อยนะครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีการทำกิจกรรมนะครับที่พิเศษมากสำหรับน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนไทรน้อยแห่งนี้นะครับก็คือโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งโครงการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งในโครงการดีๆของทางสำนักงานคปภ.จังหวัดนนทบุรีนะครับที่ ลงมานะครับ ให้ความรู้นะครับกับน้องๆนักเรียนนะครับในเรื่องของความสำคัญของการประกันภัยในฐานะที่เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยง และก็การวางแผนของชีวิตของเรานะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมการเรียนรู้นะครับแบ่งออกเป็นฐานต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับความสำคัญของการทำประกันนะครับแล้วก็เรื่องของ อีกหลายๆเรื่อง <laughs> นะครับอีกหลายๆเรื่องนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนไทรน้อยนะครับที่ได้กรุณาสนับสนุนนะครับให้ความอนุเคราะห์ได้สถานที่นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือท่านผู้อำนวยการโรงผอ.คปภ.จังหวัดนนทบุรีนะครับที่ได้เลือกนะครับให้โอกาสกับน้องๆนักเรียนโรงเรียนไทรน้อยแห่งนี้นะครับขอบคุณครับ
สำนักงานคปภ.นนทบุรีนะครับก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมในปีนี้นะครับที่เราได้ทำให้กับทาง จังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งเราก็ยัง รณรงค์และส่งเสริมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเป้าหมายในปีนี้ว่าเราจะให้อำเภอไทรน้อยนะครับเป็นอำเภอที่มีการทำประกันภัยให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องขอบคุณทางท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ทางผอ.โรงเรียนนะครับวันนี้ที่ให้เราได้มีโอกาสเข้ามาทำกิจกรรมในส่วนของการ ยุวชนอัจฉริยะประกันภัยในปีนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากครับ
News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน